ฉันจะสิงอยู่ในตุ๊กตานี้รอจนกว่าคุณจะ แล้วมาอยู่กับฉัน
นิมนต์ครับแม่
ใส่ลวดได้ไหม ทำบุญด้วยดอกไม้ชักน่าจะได้สวยๆ
รับพรนะ ใครอยากเป็นเศรษฐี
ก็จะสิจะสิ
ใครอยากขี่รถทัวร์
จะสิจะสิ
ใครอยากเป็นเจ้าสัว
จะสิจะสิ
ใครอยากเป็นหมา
จะสิจะสิเฮ้ย แม่ชีนี่สายฮานะครับเนี่ย
เดี๋ยวตบปากแตกเลย
โยม ชีว่าโยมกรวด
กูไม่เอากูมีบุญเยอะแล้ว
ชีลานะโยม
แม่เอ้าแม่ชี อะไรวะวิ่งมาถุงบานเลย
ใครอยู่ข้างบนนะคะ
งั้นเดี๋ยวผมไปดูแป๊บนึงนะ เฮ้ย ทำไมตุ๊กตาผมอยู่ตรงนี้วะ
อุ๊ยตุ๊กตาน่ารักอ่ะ
อุ้ย ตุ๊กตาชื่ออีจิว
อีจิวอีซุงแหล
เอ้าอีนี่แกด่าฉัน
เปล่าหนูด่าตุ๊กตาเจ๊หูอย่าหาเรื่องสิ ทง
โอ๊ยแกด่าฉัน
ด่าตุ๊กตาแหมอีเวนคิดจะแย่งผัวชาวบ้าน
อ๋อด่าตุ๊กตา
ด่ามึงนั่นแหละออกไปจากบ้านกู กูช่วยไหม
คุณคุณเอ้าแม่ชีวันนี้ไม่มีคนใส่บาตรเหรอครับ
ไม่ไม่มี แม่มาหาพ่อหนุ่มนั่นแหละ แม่เอาหลวงพ่อกบอบอบมาให้ใส่คล้องคอไว้นะลูกชีตุกรับรองทองปลอม เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ใส่คล้องคอไว้ลูก
ครับครับ
เฮ้ย
เรื่องคนกับผี ชีอย่ายุ่ง
ปล่อยเน็ตไปเถอะ
กูไม่ปล่อย ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
แล้วใครฉัน
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ ไม่ฉัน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 ไม่ฉันไม่รู้เรื่อง
เป็นเพราะแกที่ทำให้ฉันต้องติดแงกอยู่ในตุ๊กตานี่ แม่ แม่หนูทำไม
แกไม่ใช่ลูกฉัน ที่ฉันเลี้ยงแกมาก็รอวันแกแต่งงานเท่านั้นแหละฉันจะสาปแก ให้ไปอยู่ในตุ๊กตาผี
เป็นไง กลัวจนหัวหดไปบวชชีเลยสิ
ก็แกมันโง่เอง แกคิดว่าฉันเป็นแม่ ที่ฉันทำไปเพราะฉันต้องการสังเวยเทพเจ้าแห่งความสวย ฉันจึงต้องใช้แก
สวย แต่ไม่มีสมอง งั้นแกก็เป็นตุ๊กตาตามฉันละกัน
นิว นั่นเธอเหรอ
ผี
ไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่าคำขอของผมจะเป็นจริง
เน็ต ทำไมคุณถึงเห็นฉันล่ะ
ผมตอมใจเพราะคิดถึงคุณ จากเนี้ย เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะ
นิมงค่ะแม่ชี วันนี้อยากถวายตุ๊กตา ชักน่าจะได้มีลูก เอาผู้ชายไปเรื่อย
จะจะเดินพอนะโยม
แม่ชี ไปไหนเจ้าคะ
ผมจะอยู่กับคุณตลอดไปนะ